นกับหลานได้แม่หลานปูลี่ได้นี่
เออ เอาก็นั่นล่ะ
เออข่อยกับหลานปูลี่คือกัน
นี่ล่ะเพิ่นว่ากลุ่ม จุ่มพี่น้องจุ่มหมอลำน้ำกัน
ปูลี่นั้นมักเจ้าหลายหลาย
แม่นสันบ่
ปูหนูนี่
โอ้ยขอบ
มักอยากได้เป็นลูกเป็นเมียผู้นี้
คุณหลายๆว้าย
เว้า เว้าน่วงหัวมวนซื้อเด้อแม่
มันก็จังสั้นแล้ว
จังสี่ไปแม่
ว่าจังได
สมัยตะกี้เพิ่นเปิดน้ำรถขายน้ำป่าได้พาแดงนางไอ
บ่
เออ คัน
ม่วนบ่ฮะนี่
เปิดขี่มาฮอดหนาเฮียนหนูนี่ ปูหนูนี่ปูลี่นี่สิไปเอิญไทยคุ้มไทยควงมา จะฟ้าวไปเด้อทุกข่อยสิแลกหลายขวดอยู่อยากฟังนางไอโดน
ตกลงว่าแรกบ่ฮะนี่บัดที่นี่
ๆแลก
โอบ่ตีบ่ตัวตัวสั่น
<laughs> เอาซื้อเสียงเรียงน้ำเป็นผู้ใด จังใด ทายทอดผ่านเสียงล่ำจากคุณแม่พิสมัยเพชรล่มช่วยเอาแม่เจ้าหยามมาทางพี่จังใจไก่แค้น
นั่นไง เอา
นางสิอยู่พี่ นางเทียมแม่บ่ได้เด้มันสิขี่กากินปี
เอาบ่เป็นหยังลูกกับแม่ก็อยู่น้ำกันนั่นล่ะ มีลูกก็มีแม่มีแม่ก็มีลูกค่ะละ
ฟังเสียงล่ำมวลจากคุณแม่พิสมัยเพชรล่มช่วยขอหัวใจนะจ้า
พี่น้องเอ๋ยฟังสำเนียงขานไข่ พิสมัยสิเผยขอความเป็นจริงคนได้สาวาฉันลาเลิกลางหลายคนว่า ได้เราหาย แฟนบางคนขี่รถไปหอดบ้านไปถึงทินกาลสินหูได้ยินเขาจาเขาสามาว่าเส แล้ว พี่น้องเอ๋ยพิสมัยดีใจหลายน้ำใจแฟนใสคือแก้วบ่มีแนวสิเต่าทอขอแถลงแกงต่อเปิดปองใส่ไข่ผ้าม่านให้แฟนทาน ได้ส่องเห็น เป็นหมอลำมาดนบ่กระโดดโลดเต้นเป็นหมอรองบ่มีหลักพ่อหัวจักขาวดำขันต่ำสูงอยู่เด ทาน พี่น้องเอ๋ยต้นสังกัดบ่มีงาน กะบ่ไปหาร้องบ่เห็นแก่เงินทองไผมาเอื้อนกะบ่อวยผิวกะดำคนบ่สวยเสียงกะแหบอีกซ้ำแต่ใจ ปั๊ม เอ่ย บ่เปลี่ยนแปลง เสียงเรื่อง ลองเดียว ยละนา
เอาสวดสวดแน่จ้า
ม่วนบ่พี่น้อง ก็ธรรมดาละเนาะ อายุอานามก็บ่ท่อเก่า มันสิได้จังคือแต่กี้ มันก็บ่คือละเนาะ เดี๋ยวนี้เท่าใดพี่น้องว่า 60